พวกเรา ทีมโต๊ะจีนหนังสือ โรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์
ค่ะการอ่านมีประโยชน์กับนักเรียนมาก นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถนำไปใช้ในการที่จะสัมพันธ์กับวิชาเรียนทุกวิชา แล้วก็ การอ่านนั้นสามารถสร้างให้คนเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติ และการอ่านนั้นเพื่อสนองต่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรง มีกระแสพระราชดำรัสว่าอยากให้เยาวชนไทยก้าวไกลรักการอ่านและอยากให้เป็นการอ่านที่ยั่งยืนตลอดชีวิตและตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม โต๊ะจีนหนังสือค่ะ
พระจีนหนังสือค่ะ
โต๊ะจีนหนังสือเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนของเราจัดขึ้นมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 ค่ะ และกิจกรรมนี้ยังได้รับรางวัลเหรียญเงินจากการประกวด 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมอีกด้วยค่ะ
นี่นะคะจะเป็นเมนูอาหารและชื่อของเมนูหนังสือนะคะ มาผสมผสานกันค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูแบบธรรมดานะคะ ค่ะ ไปดูเมนูอีกแบบกันเลยค่ะ ค่ะนะและนี้นะคะเป็นเมนูอีกแบบนะคะ เป็นเมนูแบบรายละเอียดค่ะ คือจะบอกถึงวิธีการทำและสรรพคุณของอาหาร และจะบอกถึงเนื้อเรื่องย่อของหนังสืออีกด้วยค่ะ
นี่คือใบบันทึกรักการอ่านค่ะสำหรับให้นักเรียนที่อ่านหนังสือจบแล้ว บันทึกสิ่งที่ได้รับและประโยชน์จากหนังสือเล่มนั้นๆ ลงไปในใบบันทึกรักการอ่านค่ะ และถ้าใครสามารถบันทึกได้ครบ 30 ใบขึ้นไป เราจะมอบเกียรติบัตรยอดนักอ่านค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้รักการอ่านต่อไปค่ะ
และคนที่ใส่ชุดเอี้ยมแดงนี่นะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าเป็นใครนะคะ พวกเหล่านี้นะคะจะเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุดค่ะ
ค่ะ และจะเห็นได้ว่านักเรียนที่นั่งอยู่ตามโต๊ะนะคะ ดูจะมีความสนใจและรักในการอ่านหนังสือมากๆเลยล่ะค่ะ อยากรู้กันไหมคะ ว่าทำไมนักเรียนถึงได้ชอบในการอ่านหนังสือค่ะ ถ้าอยากรู้ลองมาติดตามกิจกรรมโต๊ะจีนหนังสือได้ที่โรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์กันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ